หลังจากปลูกไปสามวันค่ะทุกท่าน บอนสีของแหม่มสดใสมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเติมสีสันอื่นๆเข้ามาค่ะทุกท่าน บัว นะคะ โอ้ ออกมาอยู่ข้างนอก เม็ดโผล่ค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ มุมตรงนี้ของแหม่มจะต้องดูดีและสวยงามแน่ๆเลยค่ะ ไปช่วยแหม่มปลูกบอนสี อ่างนี้กันนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่าน แหม่มปวีณาค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาปลูกบอนนะคะ ปลูกบอนลงอ่างใหญ่ค่ะ นะคะทำเป็นแลนด์มาร์คของสวนนะคะเนี่ยค่ะ แหม่มเพาะบอนสีไว้นะคะ เป็นบอนบ้าน หลายพันนะคะ หลายพัน แล้วแหม่มก็จะเอามาปลูกในอ่างนี้นะคะ ปลูกสักสองสามพันให้มันแซมๆกันขึ้นมานะคะ เมื่อมันเติบโตแหม่มว่าน่าจะสวยนะคะกำลังก่อร่างสร้างสวนค่ะทุกท่าน ก็เลย ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แหม่มเพาะบอนนะคะ ไว้หลายกะละมังเลยทีเดียวหลายพันด้วยนะคะ อากาศดีบรรยากาศได้นะคะ อากาศดีบรรยากาศได้ บอนงอกงามเลยค่ะ ออกหัวให้แหม่มเยอะเลยนะคะ ชื่นตาชื่นใจมากนะคะกะละมังนั้นเนี่ยเป็นอิเหนาค่ะทุกท่าน ต้นใหญ่พุ่งปรี๊ดเลย เพียงแค่สิบกว่าวันนะคะ สิบห้าวันประมาณนี้ดูสิคะ ปลูกแทบไม่ทันค่ะ กะละมังนี้เป็นรวมนะคะ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสาวน้อยประแป้งหรือเปล่าคะ ประมาณนี้นะคะ แหม่มก็ยังไม่เก่งเรื่องพันบอนสักเท่าไหร่ นะคะ อันนี้เจ้ากรุงไกรเซอร์ค่ะกำลังมาแรงนะคะ ได้หนึ่งกะละมังออกเยอะนะคะทุกท่านนั่นนะคะ นะคะ อันนี้เป็นนกกระทา อิเหนามาแรงมาก นะคะ เรามาลงมือปลูกนะคะ ปลูกบอนกันดีกว่าค่ะ ลงอ่างใหญ่เพื่อเป็นแลนด์มาร์คของสวนนะคะ แหม่มจะเอาอิเหนาไว้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าอิเหนาเนี่ย ถ้าโดนแดดจัดๆเนี่ยเขาจะสีขาวจั๊วเลยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนเขาต้นใหญ่ น่าจะเป็น จุดนะคะ จุดที่น่าสนใจตรงกลางได้ค่ะ ดูสิคะ หัวนี้น่ะ หัวใหญ่นะคะ แหม่มหาเสียมไม่เจอไม่รู้เสียมแหม่มไปไหน อือหือ นี่ค่ะทุกท่าน ดูสิคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไอ้นู้นค่ะ น่าจะเป็นสาวน้อยประแป้งอะนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะทุกท่าน นกกระทาค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะทุกท่าน เอาอิเหนาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์ อยู่มุมหนึ่ง นะคะ อันนี้นกกระทา อันนี้สาวน้อยประแป้ง อันนี้ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะทุกท่าน เนี่ยนะคะ วางลงเลย แล้วก็นี่ค่ะ ดินที่แหม่มผสมแล้วนะคะ บรรยากาศดี แดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ปลูกตอนเช้าเลยค่ะ ปลูกเก้าโมงสิบโมงเลยนะคะ คลุมด้วย อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักใบไม้ สูตรพิเศษของแหม่มเนี่ยดีมากนะคะ ใช้แล้วเนี่ยบอนมีสีสันที่สวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน ใบไม้สารพัดอย่างนะคะ ในบ้าน หมักกับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก เอ่อ หมักกับปุ๋ยคอกค่ะทุกท่าน ปุ๋ยคอกของแหม่มก็มีหลายอย่างนะคะ มีทั้งขี้หนู ขี้หมู แล้วก็ ขี้วัวค่ะทุกท่าน <laughs> ที่บ้านเลี้ยงสัตว์หลายอย่างนะคะ เราก็เลยมีปุ๋ยเยอะนะคะ รวมทั้งแหม่มก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยค่ะทุกท่าน แล้วก็พิเศษก็คือใบก้ามปูค่ะ มีใบก้ามปูด้วย ไม่อีกไม่กี่วันนะคะ กระถางบัวใหญ่ แลนด์มาร์กอันนี้ของแหม่ม งกงอกงามแน่นอนเลยค่ะทุกท่าน อืมเจ้ากรุงไกรเซอร์ สวยมากดูสิคะ สีแดงมากนะคะ ให้สีสวยมาก นี่ค่ะ แม่ไม่ใส่ดินเยอะนะคะ เราจะได้เติมปุ๋ยให้เขาได้เรื่อยๆ แล้วก็ อ่างนี้เนี่ยก็เป็นอ่างเจาะรู ดินของเราจะไม่เน่านะคะ ไม่เน่า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่าน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม้ค้ำบอนนะคะทุกท่าน ทำจากไม้เสียบลูกชิ้น ก็ค้ำไว้ช่วยเขาหน่อย ย้าย มาปลูกใหม่อาจจะมีอาการอ่อนแรงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านแลนด์มาร์คของสวนแหม่มนะคะ อีกไม่กี่วันก็คงจะงดงามนะคะเดี๋ยวแหม่มจะมาถ่ายทำให้กับทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแหม่มลาทุกท่านไปแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ